ก็ไปตาหน้าอายเนาะค่ะ มื้อนี้ได้ออกมาเลาะอ้อยพี่น้องเบิ่งดูละอ้อยจารุวรรณ เทิงแห้งฝนบ่มาเด้จ้าพี่น้องฝนบ่เที่ยวเลยจ้า นี่ละอ้อย เบิ่งค่ะเบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะ เบิ่งเทิงพุ่น เป็นทิวไปพุ่นละจ้ากำลังขึ้น กำลังสิได้กำลังสิงามอ้อยอะโลด <laughs> เบิ่งค่ะเบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะ นี่ละประมาณนี้ละจ้าอ้อย2 เดือนเนาะค่ะเนาะ มอง2 เดือนค่ะพี่น้อง เบิ่งอรวดมื้อเจ้าเบิ่งอรวดนี่อ้อย2 เดือนเด้อค่ะ เบิ่งนะคะโอ้ย อ้อยกำลังสิดี ฝนก็บ่มาให้ ฝนบ่เที่ยวเลยแล้งหลาย มีแต่หญ้า หญ้ากำลังขึ้นหญ้าก็บ่ย่านนั่น ฝนก็บ่มาให้ ฝนบ่เที่ยวเลยแล้งหลาย มีแต่หญ้า หญ้ากำลังขึ้นหญ้าก็บ่ย่านนั่น สิได้ เฮ็ดจังไดสิได้อ้อยโอ้ย เลาะมาเบิ่งแก่นี่กัน ก็สิประมาณนี้ล่ะ ไล่ละลูกคุณเด้อขอบคุณที่รับชมคลิปนะจ้าจารุวรรณมาอัปเดตป่าอ้อยให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ข้างหลังจารุวรรณนี่ล่ะอ้อย2 เดือนเนาะค่ะกับต้นทุนก็สูงอยู่เนาะสู้ๆไปค่ะพี่น้องบ๊ายบายอันอ้อยเนาะอ้อยก็กำลังขึ้น หญ้าก็แห้งขึ้นขึ้นขึ้นงามก็2 เดือนค่ะพี่น้อง เบิ่งอรวดมื้อเจ้าเบิ่งอรวดนี่อ้อย2 เดือนเด้อค่ะ เบิ่งนะคะโอ้ย อ้อยกำลังสิดี เบิ่งค่ะเบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะ เบิ่งเทิงพุ่น เป็นทิวไปพุ่นละจ้ากำลังขึ้น กำลังสิได้กำลังสิงาม เป็นตะได้กินเหี่ยกินแห้งบ่ นี่ละจ้าอ้อย2 เดือนหาไรเนาะ ปลูกไม้จ้า อันสนฝ่าพี่น้อง ดู หญ้ากำลังขึ้นอ้อยอะโลด <laughs> เบิ่งค่ะเบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะ นี่ละประมาณนี้ละจ้าอ้อย2 เดือนเนาะค่ะเนาะ มองสิได้ เฮ็ดจังไดสิได้อ้อยโอ้ย เลาะมาเบิ่งแก่นี่กัน ก็สิประมาณนี้ล่ะ ไล่ละลูกคุณเด้อพุ่นแห้งเบิดแล้วจ้าพี่น้อง เทิงแห้งเทิงตาย สิได้บ่ สิได้ค่าปุ๋ยขึ้นบ่พี่น้อง เบิ่งค่ะสิได้ เฮ็ดจังไดสิได้อ้อยโอ้ย เลาะมาเบิ่งแก่นี่กัน ก็สิประมาณนี้ล่ะ ไล่ละลูกคุณเด้อขอบคุณที่รับชมคลิปนะจ้าจารุวรรณมาอัปเดตป่าอ้อยให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ข้างหลังจารุวรรณนี่ล่ะอ้อย2 เดือนเนาะค่ะกับต้นทุนก็สูงอยู่เนาะสู้ๆไปค่ะพี่น้องบ๊ายบายมือก็ไปตาหน้าอายเนาะค่ะ มื้อนี้ได้ออกมาเลาะอ้อยพี่น้องเบิ่งดูละอ้อยจารุวรรณ เทิงแห้งฝนบ่มาเด้จ้าพี่น้องฝนบ่เที่ยวเลยจ้า นี่ละอ้อยสาพี่น้อง มึงดู หญ้ากำลังขึ้น ขอบคุณที่รับชมคลิปนะจ้า จารุวรรณมาอัปเดตป่าอ้อยให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ข้างหลังจารุวรรณนี่ล่ะ อ้อย 2 เดือนเนาะค่ะ ก็ต้นทุนก็สูงอยู่เนาะ สู้ๆ ไปค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย แห้งก็แห้งคักคักพี่น้อง หม่องแล้งก็แล้งคัก หม่อง มึงดู สิเฮ็ดจั่งใดสิได้ทุน เฮ็ดจั่งใด 2 เดือนค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลด หมู่เจ้าเบิ่งเอาโลด นี่อ้อย 2 เดือนเด้อค่ะ เบิ่งนะคะ โอ้ย อ้อยกำลังสิดี สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มาอัปเดตป่าอ้อยเนาะ <laughs> มื้อนี้ได้ออกมานาเจ้าของสุหาพี่น้อง มึงดู หญ้ากำลังขึ้น สิได้ เฮ็ดจั่งใดสิได้อ้อย โอ้ย เลาะมาเบิ่งแก่นี่ก่อน ก็สิประมาณนี้ล่ะ ไร่ละลูกพุ้นเด้อ เป็นตาได้กินเหี่ยกินแฮงบ่ นี่ล่ะจ้า อ้อย 2 เดือน 5 ไร่เนาะ ปลูกใหม่จ้า อันสนฟัง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มาอัปเดตป่าอ้อยเนาะ <laughs> มื้อนี้ได้ออกมานาเจ้าของซุมอันอ้อยเนาะ อ้อยก็กำลังขึ้น หญ้าก็แฮ่งขึ้น ขึ้น ขึ้นงามก็อันอ้อยเนาะ อ้อยก็กำลังขึ้น หญ้าก็แฮ่งขึ้น ขึ้น ขึ้นงามก็ เบิ่งค่ะ เบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะ เบิ่งเทิงพุ้น เป็นทิวไปพุ้นละจ้า กำลังขึ้น กำลังสิได้ กำลังสิงาม เบิ่งค่ะ เบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะ เบิ่งเทิงพุ้น เป็นทิวไปพุ้นละจ้า กำลังขึ้น กำลังสิได้ กำลังสิงาม ฝนอันปุ๋ยก็ได้ อ้อยก็กำลังสิขึ้น กำลังอยากงาม สมาเป็นแนวนี้จ้า พุ้นน่ะมีแต่หญ้า ฝนก็บ่มาให้ ฝนบ่เที่ยวเลย แล้งหลาย มีแต่หญ้า หญ้ากำลังขึ้น หญ้าก็บ่ย้านนั่น มื้อก็ไปตะนาอ้ายเนาะค่ะ มื้อนี้ได้ออกมาเลาะอ้อย พี่น้องเบิ่งดูละอ้อยจารุวรรณ เทิงแห้ง ฝนบ่มาเด้จ้าพี่น้อง ฝนบ่เที่ยวเลยจ้า นี่ละอ้อยสอง เป็นตาได้กินเหี่ยกินแฮงบ่ นี่ล่ะจ้า อ้อย 2 เดือน 5 ไร่เนาะ ปลูกใหม่จ้า อันสนฟังพุ้นแห้งเบิดแล้วจ้าพี่น้อง เทิงแห้งเทิงตาย สิได้บ่ สิได้ค่าปุ๋ยคืนบ่พี่น้อง เบิ่งค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มาอัปเดตป่าอ้อยเนาะ <laughs> มื้อนี้ได้ออกมานาเจ้าของซุมสิได้ เฮ็ดจังไดสิได้อ้อย โอ้ย เลาะมาเบิ่งแก่นี่กัน ก็สิประมาณนี้ล่ะ ไร่ละลูกพุ้นเด้อ ฝนก็บ่มาให้ ฝนบ่เที่ยวเลย แล้งหลาย มีแต่หญ้า หญ้ากำลังขึ้น หญ้าก็บ่ย้านนั่น ขอบคุณที่รับชมคลิปนะจ๊ะ จารุวรรณมาอัปเดตป่าอ้อยให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ข้างหลังจารุวรรณนี่ล่ะ อ้อย 2 เดือนเนาะค่ะ ก็ต้นทุนก็สูงอยู่เนาะ สู้ๆ ไปค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย ฝากรับชมคลิปหน่อยนะจ้า ขอบคุณค่ะ เป็นตาได้กินเหี่ยกินแฮงบ่ นี่ล่ะจ้า อ้อย 2 เดือน 5 ไร่เนาะ ปลูกใหม่จ้า อันสนฟักแห้งกะแห้งคักคักพี่น้อง หม่องแล้งกะแล้งคัก หม่อง มึงดู สิเฮ็ดจังใดสิได้ทุน เฮ็ดจังใด เป็นตาได้กินเหี่ยกินแฮงบ่ นี่ล่ะจ้า อ้อย 2 เดือน 5 ไร่เนาะ ปลูกใหม่จ้า อันสนฟ้าพี่น้อง มึงดู หญ้ากำลังขึ้น อ้อยเอาโลด <laughs> เบิ่งค่ะ เบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะ นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะจ้า อ้อย 2 เดือนเนาะค่ะเนาะ มองได้ ฝากรับชมคลิปหน่อยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ พี่น้อง มึงดู หญ้ากำลังขึ้น เป็นตาได้กินเหี่ยกินแฮงบ่ นี่ล่ะจ้า อ้อย 2 เดือน 5 ไร่เนาะ ปลูกใหม่จ้า อันสนฟ้า ฝากรับชมคลิปหน่อยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ฝนอันปุ๋ยก็ได้ อ้อยก็กำลังสิขึ้น กำลังอยากงาม สมาเป็นแนวนี้จ้า พุ้นน่ะมีแต่หญ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มาอัปเดตป่าอ้อยเนาะ <laughs> มื้อนี้ได้ออกมานาเจ้าของซุปเปอร์ฝนอันปุ๋ยก็ได้ อ้อยก็กำลังสิขึ้น กำลังอยากงาม สมาเป็นแนวนี้จ้า พุ้นน่ะมีแต่หญ้าอันอ้อยเนาะ อ้อยก็กำลังขึ้น หญ้าก็แฮ่งขึ้น ขึ้น ขึ้นงามก็ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มาอัปเดตป่าอ้อยเนาะ <laughs> มื้อนี้ได้ออกมานาเจ้าของซุม เบิ่งค่ะ เบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะ เบิ่งเทิงพุ้น เป็นทิวไปพุ้นละจ้า กำลังขึ้น กำลังสิได้ กำลังสิงาม ฝนอันปุ๋ยก็ได้ อ้อยก็กำลังสิขึ้น กำลังอยากงาม สมาเป็นแนวนี้จ้า พุ้นน่ะมีแต่หญ้าอ้อยเอาโลด <laughs> เบิ่งค่ะ เบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะ นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะจ้า อ้อย 2 เดือนเนาะค่ะเนาะ หม่องพุ้นแห้งเบิดแล้วจ้าพี่น้อง เทิงแห้งเทิงตาย สิได้บ่ สิได้ค่าปุ๋ยคืนบ่พี่น้อง เบิ่งค่ะ แห้งกะแห้งคักคักพี่น้อง หม่องแล้งกะแล้งคัก หม่อง เบิ่งดู สิเฮ็ดจั่งใดสิได้ทุน เฮ็ดจั่งใด เบิ่งค่ะ เบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะ เบิ่งเทิงพุ้น เป็นทิวไปพุ้นละจ้า กำลังขึ้น กำลังสิได้ กำลังสิงาม ฝนอันปุ๋ยก็ได้ อ้อยก็กำลังสิขึ้น กำลังอยากงาม สมาเป็นแนวนี้จ้า พุ้นน่ะ มีแต่หญ้า มื้อก็ไปตาหน้าอายเนาะค่ะ มื้อนี้ได้ออกมาเลาะอ้อยพี่น้อง เบิ่งดูละอ้อยจารุวรรณ เทิงแห้ง ฝนบ่มาเด้จ้าพี่น้อง ฝนบ่เที่ยวเลยจ้า นี่ละอ้อยสอง เป็นตาได้กินเหี่ยกินแฮงบ่ นี่ละจ้า อ้อย 2 เดือน 5 ไร่เนาะ ปลูกใหม่จ้า อันสนฟัง ฝนก็บ่มาให้ ฝนบ่เที่ยวเลย แล้งหลาย มีแต่หญ้า หญ้ากำลังขึ้น หญ้าก็บ่ย้านนั่น เบิ่งค่ะ เบิ่งข้างหลังจารุวรรณเด้อค่ะ เบิ่งเทิงพุ้น เป็นทิวไปพุ้นละจ้า กำลังขึ้น กำลังสิได้ กำลังสิงาม